สวัสดีครับพบกับอ้ายลมไทหล่มคือเก่าครับ ยังอยู่ที่เปตุภูมิอยู่ครับหรือว่าภพภูมิของเปตอยู่นะครับตอนที่สองแล้วนะครับภพภูมิของเปตนี้อาจยิ่งยาวได้จักหน่อยครับและอีละเอียดได้จักหน่อยเพราะว่าบางคนตายไปแล้วไปอยู่ภพภูมินี้กันหลายครับเพราะว่ามันเป็นการพักสัญญาจำนะครับของการตายจากมนุษย์แล้วก็ยังจำญาติพี่น้องจำการเกิดเป็นมนุษย์ได้อยู่นะครับภพภูมินี้นะครับก่อนที่อีไปจุติในภพภูมิหน้าแล้วสัญญาจำมันอีตัดนะครับภพภูมินี้มันอาจอีหลายได้จักหน่อยนะครับแล้วก็อาจอีละเอียดได้จักหน่อยครับ ก่อนที่ไปต่อภพภูมิเปตต่อนั้นนะครับอ้ายลมอีเว้าได้จักหน่อยครับเพราะบางคนนะครับมาฟังแล้วอาจอียังบ่เชื่อนะครับบางคนจะอีมองว่าเอ๊ะนรกสวรรค์หรือว่าภพภูมิอื่นนี้หรือว่าภพภูมิของวิญญาณนั้นเรื่องผีนี้บ่มีอยู่จริงหรือว่าบ่เชื่อก็ตามนะครับถ้าผู้ใดบ่เชื่อนะครับเราก็ต้องพิสูจน์ครับ ถ้าเรามองว่าเป็นงมงายหรือมองว่าเอ๊ะเราบ่เชื่อแล้วเราอยู่ซื่อๆเนี่ย เท่ากับเรานี่ยอมแพ้ต่อความเชื่อของเราครับ ถ้าบ่เชื่อแล้วจำเป็นจะต้องเอาชนะความเชื่อนี้ให้ได้ก็คือไปทดลองเรียนรู้นะครับอย่างโลกของวิญญาณเนี่ยถ้าเราบ่เชื่อว่ามีอยู่จริงเนี่ยอ้ายลมแนะนำนะครับไปโรงพยาบาลนะครับ ไปประมาณตีหนึ่งถึงตีสามก็ได้ครับเข้าไปในลิฟต์โรงพยาบาลครับเข้าไปลิฟต์โรงพยาบาลแล้วนะครับเขาก็ให้รปภเนี่ยดับไฟก็ได้เขาเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นก็ได้ครับจากตีหนึ่งถึงตีสามนะครับมันเป็นช่วงเวลาของเขานะครับ หรือไปที่นะครับอาคารนักศึกษาพาศพครับพาศพศึกษาศพนะครับประมาณตีหนึ่งถึงตีสามนี้อีกนะครับเวลาเดียวกันนี้นะครับเขาก็อีไปดูว่าเอ๊ะเสียงก๊อกแก๊กเสียงมีอย่างเนี้ยมันอีเกิดขึ้นจริงบ่ในลิฟต์หรือว่าในอาคารพาศพหรือว่าแถวโรงพยาบาลที่เขาเก็บศพนั่นก็ได้ครับแต่มันเป็นช่วงเวลาของเขานะครับแล้วก็ปิดไฟนะครับเขาก็ต้องศึกษาดูว่าเอ๊ะมันมีอยู่จริงบ่อย่างประมาณนี้ถ้าเฮาบ่เชื่อนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับคนที่บอกบ่เชื่อนะครับ บ่ยอมไปพิสูจน์ครับบ่ยอมไปพิสูจน์ตามเวลาที่อ้ายลมบอกและก็บ่ยอมไปพิสูจน์ตามสถานที่ที่เขามีอยู่จริงนะครับเฮาต้องวิเคราะห์ครับเฮาบ่เชื่อบ่เชื่อเพราะว่าโตบ่ได้ไปในสถานที่แล้วก็เวลาที่เหมาะสมกับของเขาครับ ให้เฮาเรียนรู้นะครับตามภพภูมิต่างๆนี้ให้เรียนรู้แบบเป็นธรรมชาติครับ ให้มองในมุมมองของพระพุทธเจ้ามองในมุมมองของพระที่มองเห็นผีมองในมุมมองของธรรมชาติที่เขาใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับมองแบบธรรมชาติเขาก็อีบ่กลัวครับบ่กลัวผีนะครับเขาเนี่ยจำใจอยู่ในสถานที่นั้นนะครับเขาบ่ได้จงใจที่มาลอกเราหรอกเขาก็มีอายุขัยของเขาเขาจำเป็นจะต้องอยู่ในจุดจุดนั้นเพราะว่าเขายังบ่เบิดอายุขัยเชีย บางทีเนี่ยมนุษย์เนี่ย เกิดทีหลังเขานะครับแล้วก็ไปปลูกบ้านนะครับอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วก็พยายามอีไล่เขาออกจากพื้นที่เก่าเขาอย่างเงี้ยเขาจำใจต้องย้ายที่เพราะมนุษย์มาไล่เขาอย่างเงี้ยเขาต้องเข้าใจในธรรมชาติว่าเขาเนี่ยไม่ได้จงใจมาลอกหรอกครับแต่ว่าเขายังบ่เบิดอายุขัยเท่านั้นเองครับเขาต้องมองแบบมุมธรรมชาติครับ แต่ก่อนอ้ายลมก็บ่เชื่อหรอกครับเรื่องเนี่ยเรื่องกับเกี่ยวกับภพภูมิหรือเรื่องวิญญาณเนี่ยแต่ว่าอ้ายลมเนี่ยไปศึกษาเรื่องเซลล์ครับศึกษาเรื่องเซลล์ที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษาครับของไอน์สไตน์เนี่ยนะครับศึกษาเกี่ยวกับอะตอมเกี่ยวกับเซลล์เนาะอ้ายลมเนี่ยอีโกงพยายามอีโกงนะครับโกงอายุก็คือพยายามไปศึกษาเกี่ยวกับเซลล์แล้วก็อะตอมนะครับก็คือไปดูนะครับพืชที่มันเฮ็ดให้เฮาแก่ช้าลงครับสังเกตบ่ครับว่าพวกเกี่ยวกับครีมบำรุงเนี่ยมันอีไปสกัดนะครับสกัดแตงกวาสกัดไอ้ของที่มันดิบๆอ่ะ แล้วคราวนี้มันจะเกิดเป็นอะตอม เขาก็เอามากินหรือเอามาทาอย่างเงี้ยครับ ให้เซลล์กินอีกทีนึงพอเซลล์มันกินอะตอมของที่มันดิบๆอ่ะ มันจะเฮ็ดให้อ่อนเยาว์นึกออกบ่ครับถ้าเซลล์เราไปกินของที่มันแก่นะครับหรือของที่มันสุกหรือมะม่วงสุกเนี่ย มะม่วงสุกมันจะเฮ็ดให้เราแก่เร็วนึกออกบ่ครับเพราะว่าเซลล์มันแก่แล้วนึกออกบ่ครับแต่เขาเนี่ยไปสกัดแตงกวาว่านหางจระเข้เนี่ยมันเป็นเซลล์ที่มันสดไงมันเป็นเซลล์ที่มันบ่แก่ไงก็เฮ็ดให้หน้าเฮาเนี่ยอ่อนเยาว์นะครับอ้ายลมก็ไปศึกษาตัวนี้นะครับคราวนี้เนี่ยไอน์สไตน์เนี่ยนะครับเขายอมรับพระพุทธเจ้า เพราะอย่างครับเพราะเขาไปศึกษานี่นะครับเกี่ยวกับเซลล์เกี่ยวกับอะตอมนี่นะครับคืออ้ายลมมีให้ทุกคนนึกภาพนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเหมือนแว่นขยายครับเหมือนการส่องกล้องส่องทางไกลนะครับอีขยับเลนอย่างนั้นนะครับ พระพุทธเจ้านะครับมองไปแม้กระทั่งนะครับการแยกธาตุของคนเฮาและการแยกนะครับระบบปฏิบัติการก็คือสติกับจิต ออกจากธาตุทั้งสี่เห็นปะครับ แล้วก็มองลึกลงไปกว่านั้นก็คือเซลล์นะครับมองไปเซลล์แล้วก็มองไปอาหารของเซลล์ก็คืออะตอมนะครับลึกลงไปกว่านั้นก็คืออะตอมเนี่ยประกอบด้วยอย่างนะครับพระพุทธเจ้ามองไปถึงขนาดนั้นนะครับประกอบด้วยอิเล็กตรอนแล้วก็โปรตอนนะครับตรงกลางมันก็คือนิวเคลียสนะครับไอน์สไตน์ก็มองเห็นว่าอิเล็กตรอนแล้วก็โปรตอนเนี่ยนิวเคลียสมันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เกิดเป็นระเบิดนิวเคลียร์เห็นปะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ไอน์สไตน์ค้นพบนักวิทยาศาสตร์นี่ก็ยังตกใจนะครับนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ตันอยู่แค่นี้นะครับนักวิทยาศาสตร์บ่ตั้งคำถามต่อครับว่า อะตอมนี้ มันอีไปได้ต่อ นะครับถ้าเกิดเซลล์ในร่างกายนี้ตายเบิด แล้วอะตอมมันสิไปได้ต่อนี่แหละครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตั้งคำถามแต่นักวิทยาศาสตร์บ่ตั้งคำถามครับก็จบแค่นี้เห็นไหมครับคือปกติแล้วนะครับ อะตอมเนี่ยมันอีเป็นอาหารของเซลล์เนี่ย เซลล์เนี่ยมันอีก่อเกิดพลังงานได้ก็คือมันต้องกินอะตอมแล้วอะตอมเนี่ยมันอีจุดระเบิดให้กับเซลล์ในชิ้นส่วนของร่างกายของเขานะครับเซลล์ประสาทเซลล์ผิวหนังเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยมันจำเป็นจะต้องบริโภคอะตอมเนี่ยให้เป็นเชื้อเพลิง แต่คราวนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยมองไปอีกทีนึงก็คือถ้าเซลล์มนุษย์นะครับบ่กินอะตอมแล้วก็คือร่างกายเราตายนะครับเซลล์ในร่างกายนี้ตายเบิด คราวนี้อะตอมเนี่ยมันอีไปใดนะครับพระพุทธเจ้าก็ดึงเลนเลนที่อีซูมดูเนี่ยดึงขึ้นไปอีกทีนึงดึงไปจากร่างกายของมนุษย์นะครับ ดึงขึ้นไปมันก็เห็นภพภูมิต่างๆทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิที่อะตอมนี้อีไปจุติการเคลื่อนย้ายอะตอมนี้แหละครับคือการเคลื่อนย้ายดวงจิต พระพุทธเจ้าก็ตามดูอะตอมและดูดวงจิตนี้ว่าอีไปจุติในภพภูมิใดแด่นะครับแล้วพระพุทธเจ้าก็อีมองความละเอียดนะครับ ของจิตหรือว่าของอะตอมนี้นะครับ ว่าอีไปภพภูมินั้นๆได้ก็ต้องพึ่งพาความละเอียดของจิตนะครับไปจุติภพภูมิของเทวดาก็ต้องละเอียดลงไป ไปจุติในภพภูมินรกมันก็อียาบลงไปอีกนะครับจิตมันก็อียาบหรือว่าอะตอมนี้มันก็อียาบลงไปอีกนะครับดูตามแบบนี้นะครับทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมินะครับตามดูมันนะครับพระพุทธเจ้าก็เลนซูมขึ้นไปนะครับคนใดที่บอกว่าเกี่ยวกับภพภูมิวิญญุมวิญญาณเนี่ยงมงายนะครับ คุณต้องเข้าใจพร้อมนะครับว่าคุณนะอาจอีล้าหลังก็ได้นะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขาก็อีมาตันแค่การศึกษาเกี่ยวกับอะตอมแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยดึงเลนดูอีกทีหนึ่งนะครับซับซ้อนลงไปยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์อีกนะครับธรรมศาสตร์หรือว่าธรรมะนี้นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ครับมันบ่แม่นของไผผู้ใดผู้หนึ่งนะครับสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบเนี่ยคือค้นพบธรรมศาสตร์นะครับ ว่ามันมีภพภูมิต่างๆมันมีการใช้ชีวิตตามภพภูมิต่างๆการดำเนินชีวิตของภพภูมิเขาแล้วดวงจิตหรือว่าอะตอมนี้มันจะอีไปเกาะนะครับเกาะร่างเกาะวิญญาณในภพภูมินั้นๆอยู่แล้วก็อาศัยภพภูมินั้นอยู่ดำเนินชีวิตตามภพภูมินั้นไปนะครับธรรมะหรือว่าสิ่งต่างๆที่พระพุทธเจ้าเว้าเนี่ยคือการเตือนสติบ่ให้เฮาหลงครับ บ่ให้เฮาหลงยึดมั่นถือมั่นในภพภูมินั้นๆบ่ให้เฮาหลงยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินเงินทองนะครับ เพราะทางใดเฮาก็ต้องย้ายไปตามภพภูมิต่างๆบางคนโลภหลายนะครับทำงานหนักจนนอกกลางอากาศเพื่ออีค้นหานะครับค้นหาวัตถุมาบำบัดอารมณ์นะครับนี่อารมณ์การดูถูกนี่อารมณ์การเหยียดหยามนะครับการเปลี่ยนภพภูมินั้นนะครับระวังนะครับ ภพภูมินะครับก็คือการเสพนะครับเสพอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ถ้าเอาไปอยู่ในภพภูมินะครับภพภูมิเทวโลกหรือว่าภพภูมิเทวดาเนี่ยนะครับพวกนี้ก็อีเสพอารมณ์แบบหนึ่งครับส่วนอบายภูมิเนี่ยนะครับภพภูมิของอบายเนี่ยอบายก็คือนรกทั้งสี่ขุมเนี่ยนะครับก็อีเป็นแบบว่าอีกอารมณ์หนึ่งครับบางคนบางท่านอาจอีจับอารมณ์นี้บ่ถึกนะครับให้เราสังเกตอารมณ์ดีๆครับเวลาเราเสพหรือว่าเราค้นหาความสุขนั้นระหว่างที่เป็นมนุษย์คืออารมณ์ของสวรรค์นั้นก็คือได้ดังใจทุกอย่างครับมันอีเหมือนกับเราได้รับคำสมคำชมเชยบ่มีคำดูถูกนะครับ แล้วถ้าเป็นนรกนะครับก็อีเกี่ยวกับการดูถูกเหยียดหยามนะครับแล้วก็บ่ได้ดังใจนะครับบ่สมหวังเนี่ยนะครับคืออารมณ์ของนรกเลยละครับคราวนี้อารมณ์สวรรค์เนี่ยมันอีเกี่ยวกับการชมเชยให้เราลองกลับมาคิดนะครับว่ามนุษย์ทุกวันนี้นะค้นหาวัตถุมานะครับซื้อรถซื้อบ้านแพงๆเนี่ยเพื่ออีมาเสพอารมณ์เนี่ยครับเพื่ออีมาเสพอารมณ์คำชมเชยครับ แล้วเราก็อีบ่ยอมรับคำดูถูกเด้ เราก็อีพยายามแบบว่าเหมือนจะหนีนะครับนี่โอ้ยรถคันน้อยๆบ้านหลังเก่าๆโอ้ยพวกนี้มึงบ่มีปัญญาดอกเนี่ย เราก็อีพยายามหนีอารมณ์พวกนี้เพื่ออีไปซื้อวัตถุมาให้มันเสพอารมณ์อารมณ์นั้นก็เหมือนกับเรานั่งรถเฟอร์รารี่นะครับนั่งรถสปอร์ตไปโอ้ยไปได้คนจะสมนะครับเหมือนเราเสพตำแหน่งคือกันครับตำแหน่งผู้ใหญ่อบตยันนายกรัฐมนตรียันกษัตริย์นะครับ เราค้นหาพวกนี้ครับ ผู้ที่อีมาโค่นล้มกระสุมกระสุมกษัตริย์เนี่ยเขาก็อีค้นหานะครับเขาก็อยากอีเสพอารมณ์แบบว่าเอ้ยเป็นกษัตริย์แล้วเป็นอารมณ์แบบใดเป็นนายกแล้วมันอารมณ์แบบใดคนอีห้อมหน้าห้อมหลังเอาอกเอาใจโอ้ยเขาอยากได้อารมณ์แบบนั้นนะครับทุกคนก็อีค้นหาอารมณ์แบบนั้นนั่นแหละครับอารมณ์ของเทพละครับอารมณ์ของเทพคราวนี้ถ้าเราไปอยู่สวรรค์น่ะมันจะได้รับคำสมแบบนั้นละครับคนห้อมหน้าห้อมหลัง เทวดาลงมาจุติคนจะเอิ้นว่าท่านท่านนะครับโอ้ท่านเทวดาท่านมาแล้วหรือนะครับ พอไปอยู่นรกนะครับทั้งสี่ขุมนี้นะครับแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันครับ โอ้ยสัตว์นรกไอ้ดวงวิญญาณชั่วร้ายไอ้วิญญาณที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่สิงสถิต ไอ้วิญญาณเลวไอ้วิญญาณชั่วเนี่ยมันจะโดนดูถูกอย่างนี้ตลอดนะครับคราวนี้ถ้าทุกคนเข้าใจในตรงนี้นะครับทุกคนเวลาถ้ามองว่าเอ๊ะ บ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานจะได้หรอกบ่จำเป็นจะต้องทำความดีหรอกเนี่ย พอไปตกอยู่อบายภูมินะครับโตอีได้รับคำดูถูกตลอดนะครับคราวนี้โตก็อีเข้าใจว่าเอ๊ะวิญญาณเป็นอย่างจังร้ายวิญญาณเป็นอย่างจังอาฆาตแค้น พอเข้านะครับได้รับโทษแห่งการจองจำก็ยังบ่พอนะครับเขายังรับแต่คำดูถูกคำบูลลี่ วิญญาณมาเข้าสิงเนี่ยหมอผีก็จะถามมึงมาจากไหนเห็นบอกใช้คำว่ามึงละจิกละจิกเว้าละ จริงๆแล้วมันจะต้องเข้าใจโอ้เขาทุกข์ทรมานแล้วก็โดนคนจิกด่าอีก ท่านมาจากไหนครับท่านดวงวิญญาณครับเนี่ยเขาก็ต้องแบบสมๆอย่างนี้โอ้ยมันจะอีเกื้อกูลอ๋อมันโบแบงส่วนสันวันนะเนี่ยนะถ้าเอาแบบว่าเข้าใจวิญญาณเขาเขาอีบบูลลี่เขาเขาก็อีว่ากับเขาดีๆท่านท่านอยู่อย่างนี้มานานแล้วเหรอ เขาก็ใช้คำว่าท่านไปเลยเขาใช้คำกับเทวดาทางไหนเขาก็อีใช้คำกับวิญญาณอย่างนี้แต่คนส่วนใหญ่อีบเว้าอย่างนี้ครับ คนส่วนใหญ่อีบูลลี่หมดเลยคราวนี้มันก็อีเฮ็ดให้วิญญาณมันทุกข์ทรมาน ทุกข์ทรมานกับการจองจำก็ยังบ่พอไปเจอมนุษย์มนุษย์จะบูลลี่อีกไปเจอเทวดาเทวดาก็บูลลี่อีกนั่นแหละครับ ทุกข์ทรมานของคนที่ตกอยู่ในอบายภูมิอ่ะมันอีโดนบูลลี่ตลอด นะครับ คนเทวดาก็อีได้รับคำชมเชยได้รับคำแบบว่าเยินยอแล้วก็เหมือนประคบประงมตลอดพอตอนที่เรารับคำบูลลี่จากคนเนี่ยเราก็อีได้รู้ว่าอ๋อนี่เป็นอารมณ์ที่คนที่ตกนรก ได้รับ พอเราได้รับคำเยินยอจากใครเนี่ย นี่คืออารมณ์ที่เทวดาได้รับ นะครับ นั่นนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าผู้ที่จัดการอารมณ์ได้ดีนะถ้าถ้าเกี่ยวกับการหลุดพ้นเนาะพระพุทธเจ้าก็อีบอกว่าผู้ที่ปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นเขาก็เอาสติกำกับแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์มาระดับกลางนะครับอีบ่ยินดีกับคำเยินยอแล้วก็อีบ่ยินดีกับคำติชมเขาไออยู่กลางๆแต่ผู้ใดถ้าอยากเสพอารมณ์ของสวรรค์หรือว่าเทพอยู่ เขาก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนอารมณ์นะครับพอเวลาให้บุลี่เขาก็เปลี่ยนอารมณ์มาอารมณ์ตอนเหมือนกับเขากำลังขับรถเฟอร์รารี่ตอนที่เขาดำรงตำแหน่งได้รับคำเยินยอเขาประคบประงมเขาก็ต้องสร้างอารมณ์นั้นขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องไปซื้อวัตถุก็ได้นะครับผู้ใดที่ยังซื้อวัตถุมาเพื่ออีให้คนมาเยินยอเนี่ย เพียงแค่โตเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์ให้ได้ โตอีอยู่ในวัตถุของใดโตอีอยู่ในสภาพของใดตำแหน่งอันอย่างแห้งหนอย่างบ่ต้องนะครับตัดออกไปนะครับ โตให้ไปสร้างอารมณ์แบบเหมือนกับว่าโตเนี่ยขับเฟอร์รารี่อยู่ แล้วก็สร้างอารมณ์แบบว่าเหมือนกับโตดำรงตำแหน่งแบบว่ายศยิ่งใหญ่อยู่เขาประคบประงมอย่างนั้นถ้าให้ดูฮูกมาโตให้เปลี่ยนอารมณ์ไปเป็นอารมณ์ที่ว่าผางบวกอารมณ์แบบเทพนะครับอย่าไปยึดติดกับอารมณ์แบบลงนรกนะครับคืออารมณ์แบบเกี่ยวกับคำติชมเดินผ่านไผ่เดินผ่านไผ่ก็คิดว่าเขานินทาโตเนี่ยนั่นน่ะโตกำลังเสพอารมณ์นรกอยู่นะครับเวลาอบายภูมิเนี่ยโตก็อีได้เข้าใจว่าถ้าไปอารมณ์เทพมันจะอีไปจุติในเทพถ้าไปอารมณ์แบบว่า คำติชมคำเหยียดหยามเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานแบบนั้นแหละครับแล้วก็ เป็นระยะเวลานานกว่าเป็นมนุษย์พร้อมนะครับถ้าเป็นนะครับโลกของวิญญาณหรือว่าโลกของเปรตนะครับกลับมาสู่ภพภูมิของเปรตกันต่อครับแบบละเอียดนะครับ เปรตเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น C C แบบใหญ่ๆนะครับ C แบบประเภทใหญ่ๆแล้วก็แยกย่อยไปเป็นอีกสิบสองอีกนะครับแบบละเอียดนะครับตั้งแต่นะครับที่เขาบันทึกมานะครับ คราวนี้เนี่ย C ใหญ่ๆเนี่ยข้อสองนะครับข้อแรกไอ้หลมก็เล่าไปแล้วนะประเภทที่สองเนี่ยคือประเภทที่แบบว่าไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็ไปหากินหยิบจับอันอย่างใส่ปากแล้วมันอีเป็นทรายครับ คือบ่ได้ทำบุญมาอย่างประมาณนี้จริงๆแล้วก็คือบ่ได้ดังใจนะครับ เปรตเนี่ยสร้างมานะครับเพื่อความหิวโหยนะครับมันอีคู่กันนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยประเภทที่สองเนี่ยก็คือไปหยิบจับแล้วก็ใส่เข้าไปในปากแล้วมันก็อีเป็นทรายคือกินบ่ได้นะครับประเภทที่สามเนี่ยก็คือประเภทที่ใหญ่แล้วอันดับสามเนี่ยก็คือ เผาไหม้ตลอดครับ คือการที่เผาไหม้ตลอดบ่ว่าอีเผาอยู่อย่างก็ตามนะครับ เปรตประเภทนี้นะครับแสวงหาแนวกินไปที่ต่างๆแล้วก็อีเผาไหม้เหมือนไฟเผาไหม้ ถ้าให้เราสังเกตก็คือผีโพง นะครับอีมีไฟหยดออกมาจากปากหรือผีโพงเนี่ยอีมีไฟหยดออกมาจากร่างกายเนื้อว่าครับ คือการเผาไหม้แบบนั้นก็คือการเนี่ย ร่างของผีโพงเนี่ยนะครับคือการเผาไหม้ตลอดเวลานี่คือเปรตประเภทนี้นะครับผีกระสือเห็นไหมครับผีกระสือที่เป็นไฟเหมือนกันครับกับแบบนั้นแหละครับ ร่างแบบนี้ก็อีห้ากินไปตามพื้นที่ห้ากินดูดเลือดดูดน่องเห็นไหมครับดูดกินซากกบซากเขียดที่ตายแล้วดูดกินซากห้อยซากอย่างประมาณนี้นะครับเปรตประเภทนี้ก็คือเปรตหรือว่าดวงวิญญาณหรือว่าผีประเภทนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้หรือว่าผีกองกอยนะครับ ผีโป่งอย่างเงี้ยนะครับ มันจะอีห้ากินแบบนั้นนะครับถ้าเราศึกษาแบบธรรมศาสตร์นะครับไปศึกษาดูชีวิตของเขานะครับถ้ายังผีป่าเนี่ยนะครับ นายพรานนะครับนายพรานนี้อีรู้กันครับว่าผีเนี่ยนะครับ ตามหมู่บ้านนะครับถ้าเขาหากินตามเขตหมู่บ้านประมาณสองกิโลอย่างประมาณนี้ผีอีไล่ครับผีที่เขาเลี้ยงตามหมู่บ้านหรือว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยก็อีมาลอกนายพรานได้ครับนายพรานที่ขี้กลัวผีเนี่ยเขาอีบ่หากินอยู่ไกลหมู่บ้านครับ ยังในหมู่บ้านเนี่ยผีกระสือผีโพงนะครับผีปอบนะครับอีไล่นะครับแล้วก็ดวงวิญญาณคนที่ในหมู่บ้านที่ตายนะครับ อีมาลอกนายพรานได้ครับ แต่ถ้านายพรานเนี่ยนะครับเดินไปอีกประมาณสองวันนะครับก็สิบ่เจอครับบ่เจอผีพวกนี้ครับผีปอบผีโพงผีกระหังอย่างประมาณนี้ที่เขาเลี้ยงไว้นะครับบ่ค่อยเจอครับ ส่วนใหญ่นะครับของอีอีระวังครับถ้าในป่าลึกๆกับผีโป่งนะครับผีกองกอยนะครับ ผีโป่งเนี่ยเขาก็อีบ่เข้าใกล้โป่งครับเขาอีบ่ไปตั้งห้างอยู่ไกลโป่งผีโป่งเนี่ยเขาเอิ้นว่าโป่งข้างครับมันอีหมาแบบเหมือนลิง หรือมันอีหมาแบบเสี่ยงแบบว่าเสี่ยงแบบปะทะไม้อย่างประมาณนี้นะครับอาร์ตอีซองบ่เห็นโตครับ แต่ยังผีกองกอย ผีกองกอยก็ดูดกินเหมือนผีโพงเนี่ยครับถ้าออกมาหาปลาหาอย่างเขาก็อีดูดกินนะครับเขาบ่เคี้ยวด้วยครับเขาอีดูดกินเลือดดูดกินน่องของปลานะครับหรือว่าห้อยอย่างประมาณนั้นนะครับใช้วิธีการดูดมันก็อีแบบออกมาหากินแบบว่าเหมือนกับธรรมชาติของเขาอะนะ ออกมาก็ก้องก้อยก้องก้อยอย่างประมาณนี้นะครับพวกนายพรานจะอีรู้กันครับหรือบางคนอาจอีสงสัยหรือว่าแยกแยะ เทพกับผีนะครับต่างกันนะครับเทวดากับผีนี้ต่างกันนะครับเปรตอสุรกายนะครับ เทวดานะครับมันอีเกิดต่างกันครับอย่างบางคนอาจอีสงสัยว่าเอ๊ะกุมารเนี่ยไอ้หลมกุมารทองนี่เป็นเทพเป็นเทวดาแม่นบ่ไอ้หลมหรือว่าเปรตไอ้หลมอย่างประมาณนี้นะครับ กุมารทองนี้ยังจัดอยู่เป็นเปรตอยู่ครับเป็นผีอยู่นะครับกุมารทองนะครับบ่ได้เป็นเทพนะครับให้เฮาแยกแยะนะครับ ระหว่างนะครับธรรมะของเทวดานะครับและการเกิดของเทวดานะครับอย่างกุมารทองเนี่ยเขาอีเกิดด้วยการปลุกเสกครับ เขาก็ใช้นะครับดวงวิญญาณนะครับของเด็กนะครับมาปลุกเสกเป็นกุมารทองนะครับ แต่เทวดานั้นนะครับเขาอีเกิดแบบเทวดาเฉพาะเทวดาจากชั้นจาตุมขึ้นไปครับคือธรรมศาสตร์ในการเกิดของเทวดานั้นเขาเอิ้นว่าโอปาติกะครับ เกิดโดยบ่ผ่านไข่บ่ผ่านการตั้งครรภ์ เกิดโดยร่างแบบใหญ่เลยนะครับเป็นร่างแบบมนุษย์ใหญ่เลยนะครับเป็นร่างแบบเทวดาแบบกายของมนุษย์แบบว่าเต็มวัยอย่างนั้นนะครับบ่แม่นกายเด็กน้อยนะครับสองเทวดานะครับก็อีมีนะครับธรรมะของเขาก็คือความเกรงกลัวต่อบาปนะครับความละอายต่อบาปก็คือฮิริโอตปะครับและสิ่งนี้นะครับที่กุมารทองมักเฮ็ดนะครับก็คือความบ่ละอายต่อบาปความบ่เกรงกลัวต่อบาปนะครับ ก็คือนะครับไปรังแกมนุษย์นะครับถ้านกเนี่ยถ้ากุมารทองมันไส้นี่จับหักคอตายเลยนะครับนกนะครับคือบ่เกรงกลัวต่อบาปเนี่ยเขาบ่มีธรรมะของเทวดาอยู่นะครับก็เลยเป็นเทวดาบ่ได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับกุมารทองนั้นยังบ่สามารถนะครับ เข้าพบเจ้านายของเขาได้นะครับอย่างเทวดาชั้นบนนะครับดาวดึงส์นะครับก็ต้องเข้าพบองค์อินทร์ได้ นะครับเขาก็อีจัดอยู่ในกลุ่มของเทวดาของเขานะครับสามารถเสกอาหารได้บ่ต้องมาขอส่วนบุญบ่ต้องมาขอกินครับสามารถกินอาหารทิพย์ได้นะครับกุมารทองต้องมาขอเจ้าของอยู่นะครับขอกินอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเทวดาแล้วเขาอีกเข้าพบองค์อินทร์ได้นะครับถ้าเป็นจาตุมก็เข้าพบซีจตุรเทพได้นะครับเป็นเทวดาชั้นจาตุมนะครับถ้าเป็นกุมารทองนี้ต้องขึ้นตรงกับท้าววิรุฬหกครับท้าวที่คุมยมทูตนี่นะครับก็คือราชาของยมทูตนี้นะครับก็คือท้าววิรุฬหกนะครับคราวนี้ถ้าพิสูจน์กุมารทองว่าเป็นเทวดาหรือว่าเทพนะครับเพียงแค่ถามครับว่ารู้จักท้าววิรุฬหกบอแล้วรู้จักพญายมบอหรือรู้จักยมทูตบอนะครับลองถามกุมารทองดูครับแล้วก็เปรตประเภทที่สี่ก็คือเปรตที่เป็นร่างกายแบบใหญ่นะครับแบบเป็นภูเขาเหล่ากาแบบใหญ่แบบนั้นนะครับปรากฏกายแล้วใหญ่แล้วก็ปากเท่าหูเข็มที่เราเคยเห็นแล้วก็เป็นแบบว่าเรื่องราวที่ว่าเปรต เปรตที่ว่าตัวสูงๆแล้วมีปากเป็นหูเป็นเข็มเนี่ยเปรตประเภทนั้นก็หิวโหยคือกันครับนั่นคือประเภทที่สี่นะครับส่วนแยกย่อยนะครับไอ้ลมเยี่ยวมาคร่าวๆได้จากน้อยนะครับเปรตที่ว่าแยกย่อยลงไปนั้นครับเปรตบางประเภทนะครับ นอกจากเผาไหม้ที่ปากแล้วนะครับเปรตบางประเภทนี้ก็มีเสพสุขก็มีครับเปรตประเภทแบบเสพสุขเหมือนกับมีวิมานเป็นคล้ายๆกับเทวดาคนนี้ คราวนี้เนี่ย กลางวันเนี่ยนะครับเปรตประเภทนี้นะครับ กลางวันนี้อีเสพวิมานนะครับเสพสุขแบบโอ้โหเหมือนเทวดา กลางคืนนี้อีหิวโหยทุกทรมานร้องยังเปรตนี่นะครับร้องยังเปรตนะครับแล้วก็เปรตอีกประเภทหนึ่งครับร่างกายนี้แบบว่าสวยงามปานเทวดาครับ แต่ว่าหิวโหยอดยากครับ เปรตประเภทนี้เป็นเปรตที่เกี่ยวกับพระครับ ถือศีลนะครับ ถือศีลแล้วก็ตายด้วยเครื่องนุ่งห่มของพระนะครับ ร่างกายก็เลยแบบว่าเหมือนกับท้องนะครับ ร่างกายนี้ก็เหมือนกับเทวดาเลยนะครับ แต่หิวโหยครับ ไปทำบาประวางบวชนะครับ เหมือนกับว่านะครับ ถ้าเราเป็นเมืองมนุษย์นี้นะครับ เราสามารถนะครับสังเกตดีๆครับ เปรตพวกนี้นะครับ เปรตนี้นะครับก็เหมือนดวงวิญญาณทั้งหลายหรือที่เราเห็นเป็นข่าวลือนะครับผีจ้างหนุ่มจ้างหนังหรือว่าปราสาทต่างๆหรือว่าเราเลี้ยงผีประจำปีเนี่ยนะครับ เปรตบางประเภทเนี่ยนะครับหรือว่าดวงวิญญาณบางประเภทเนี่ยเขาไปเกาะกลุ่มกันแล้วเนี่ยครับไปรวมกลุ่มกันแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าเป็นเหมือนหมู่บ้านใหญ่ๆอ่ะเห็นปะครับผีจ้างหนังเห็นปะครับเขาไม่ได้มาลอกคนนะเขามาจ้างหนังเนี่ยจ้างไปให้คนในหมู่บ้านเขาดูเนี่ยแสดงว่านะครับเข้าไปรวมตัวกันเหมือนแบบปราสาทครับแล้วเขาก็ใช้ชีวิตในนั้นนะครับแล้วเขาก็ใช้เวลายาวนานเหมือนกันที่อีสิ้นอายุไขนะครับมันจะเป็นเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับแต่มันบ่แม่นเทวดาครับห้างใดมันก็อดจะยากครับถ้าเราเอาจิตไปจับแล้วก็ปลื้มปิติไปตามเขานะครับเขาก็อีไปปรากฏอยู่ตามหมู่บ้านของผีนี้นะครับ มันบ่แม่นเรื่องดีครับมันแบบว่าสมมุติว่าเราเนี่ย เราไปเลี้ยงผีบ่เลี้ยงปีบ่ล่ะบางทีเราอีปลื้มปิติได้ว่าเราเนี่ยโอ้ได้ทำบุญอย่างประมาณนี้นะครับ แต่ท่านมันบ่แม่นเทวดาเราเสกบ่ได้ไง คราวนี้เนี่ยเฮาอยากอีไปภพภูมิที่เป็นเทวดาสามารถเสกได้สามารถได้รับคำเยินยอคำชมตลอดมาที่เมืองมนุษย์เนี่ยคนก็ว่าท่านท่านท่านเทวดาเห็นปะลืมบอกไปนะครับไอ้ลมนะครับอีเตือนนะครับผู้บางคนเวลาเจรจากับวิญญุวิญญาณเนี่ยพยายามนะครับรักษาน้ำใจเขานะครับเขาต้องใจเข้าใจเรานะครับเขาทุกข์ทรมานก็ยังบ่พอนะครับเขาจะต้องมาได้รับคำแบบว่าเหมือนแบบบูลลี่อ่ะเวลาเขามาสิ่งร่มสิ่งล่างเนี่ยเขาก็ถามว่าทุ่มท่านมาแต่ใดอย่างประมาณนี้อย่าเว้าจิกนะครับเขาต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะครับเขาใช้ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยอยู่ในภพภูมิของเขาเนี่ยนะครับปกตินะครับเพราะว่าบางดวงวิญญาณเนี่ยเขามีอายุไขมายาวนานแล้วแล้วเราไปเบียดเบียนเขาหรือว่าเขาจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่ในบ้านของเขานะครับดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณอาจอีบ่ปรากฏกายให้คนเห็นหรอกครับ เพราะว่าเขาจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่ในที่นั้นไปจนกว่าอีเบิดอายุไขนะครับดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณอาจอีมาขอกินหรืออีมาเข้าฝุ่มเข้าฝันหรือมาสิ่งคนเนี่ยเขาต้องเข้าใจตรงนี้นะครับที่วิญญาณแต่ละวิญญาณโกรธแค้นเนี่ยเพราะว่าญาติลืมนะครับลืมใส่บุ้มใส่บาตรนะครับ นานๆไปก็ลืมแล้วนะครับคนตายคือคนที่ถูกลืมนะครับลืมก็อดยากแล้วก็ยังไม่พอนะครับยังไปเอาหมอผีมาไล่เขาออกจากบ้านอีกเขาเนี่ยอาศัยมานานกว่าเฮาได้ซ้ำบางทีนะครับ เขาก็ต้องมาย้ายหนีอีกนะครับหมอผีก็อีสะกดวิญญาณผู้บางหมอผีบางคนเนี่ยเอายันมาแปะ เอายันมาแปะเขาก็ออกไปหากินบ่ได้นะครับออกไปขอส่วนบุญส่วนกุศลบ่ได้เขาก็เกิดความเครียดเกิดความแบบว่าอาฆาตแค้นกับคนที่มาทำนะครับเราต้องเข้าใจแล้วก็เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันและเคารพต่อภพภูมิต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องมองให้เป็นธรรมชาตินะครับเห็นเขาแล้วเขาก็อีบ่กลัวนี่คือภพภูมิของเปรตครับเอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็คืออสุรกายครับ